ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะเป็นการทิ้งของเสียในหมวดที่มีความสำคัญ พอๆกันหรือจริงๆก็มากกว่านะก็คือทิ้งของเสียในหมวดน้ำและโซเดียม ก่อนหน้านี้ถ้าคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องการทิ้งของเสียตัวเล็ก ซึ่งเป็นงานหลักของการล้างไตอยู่แล้วเพราะเราทิ้งของเสียตัวกลางกับตัวใหญ่ไม่ได้นะคะ แล้วก็เราก็วัดการทิ้งของเสียตัวเล็กได้แค่ปีละครั้งที่เราเรียกว่าการตรวจความพอเพียงของการล้างที่เราให้เก็บน้ำยาล้างไตทั้งหมดที่ทิ้งออกเมื่อวานนี้ 4-5 ถุงแล้วก็ปัสสาวะของเมื่อวานนี้ทั้งหมดเอามาตรวจเนาะ แต่วันนี้เนี่ย เราจะมาชี้จุดสำคัญอีกอันหนึ่งคือการที่เรามีน้ำและโซเดียมค้างอยู่ในตัวเรานะคะซึ่งอันนี้ไม่ต้องตรวจปีละครั้งนะเราเห็นตัวเองทุกวัน เราควรจะติดตามตัวเองว่าไม่ให้บวมเพราะว่าเมื่อไหร่เราบวมแปลว่าเรายังมีน้ำและโซเดียมที่ค้างอยู่นะคะหัวใจจะโตความดันโลหิตจะสูงหลอดเลือดแดงจะแข็งอัตราป่วยอัตราเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดก็จะสูงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำได้แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องนี้นะคะถ้าเราเห็นน้ำและโซเดียมเกินหรือตัวเราบวมอยู่เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นด้วยการกินน้ำและโซเดียมลดลงโดยทั่วไปเนี่ยเราจะกินน้ำและโซเดียมลดลงเนี่ยน้ำเนี่ยน้อยที่สุดอยู่ที่ประมาณ600ซีซีต่อวัน600ซีซีต่อวันเนี่ยถ้าเราคิดง่ายๆก็อยู่ที่ประมาณครึ่งแก้วน้ำ กินเฉพาะเวลาที่เรากินยาหลังอาหารเช้าหลังอาหารกลางวันหลังอาหารเย็นแล้วก็ก่อนนอนแค่นี้ก็ได้600ซีซีต่อวันละดังนั้นถ้าเราบวมอยู่แล้วเราอยากจะชนะเรื่องนี้เนี่ยเราต้องไม่ค่อยกินน้ำระหว่างมื้อเลย เราต้องรู้จักเลยว่าน้ำที่เราตวงไม่ได้เนี่ยคืออะไรเช่นน้ำที่อยู่ในผักน้ำที่อยู่ในผลไม้ น้ำที่อยู่ในเม็ดข้าวต้มที่เราตักมาแต่เม็ดข้าวแต่เราก็ได้น้ำที่ซึมเข้าไปในเม็ดข้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำที่เราตักมาแต่เส้นไม่ได้ซดซุปเลยแต่ว่าตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นน้ำทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงจะ บรรลุอันนี้ได้คือน้อยกว่า600ซีซีต่อวันค่ะ อันที่2เนี่ยก็พอๆกันนะคะคือโซเดียมต้องไม่กินเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็ให้ลองกดเข้าไปดูใน YouTube Channel อันก่อนหน้านี้เราคงจะไม่พูดละเอียดว่าโซเดียม 2,000 มิลลิกรัมนี่คืออะไรแต่คนไทยเนี่ยเฉลี่ยกินอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 มิลลิกรัมต่อวันนะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินอาหารแบบเดียวกับคนที่บ้านหมดอันนี้น่าจะเกินแน่นอนดังนั้นเนี่ยเราคงต้องไปเรียนรู้นะคะ คราวนี้เนี่ยพอเรากินน้อยเอาน้ำและโซเดียมออกน้อยแล้วเราก็ต้องทิ้งเยอะขึ้นเพราะว่าเราจะได้ยุบ อันแรกที่เรา หมอโรคไตเขาพยายามทำเต็มที่อยู่แล้วนะคะคือทำให้คุณมีปัสสาวะเยอะที่สุดค่ะ ปัสสาวะ1ซีซีเนี่ยทิ้งของเสียได้ดีกว่าน้ำยาล้างไตที่เราปล่อยออก1ซีซีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยหน้าที่คุณข้อที่1ก็คือต้องเก็บปัสสาวะกับตัวเองให้นานที่สุดโดยการอย่าป่วยบ่อยอย่ากินยาต้มยาหม้อยาชุดยาจีนยาพายาสมุนไพรยาลูกกลอนยาแก้ปวดใดๆที่ไม่ใช่พาราเซตามอลที่เป็นกลุ่ม NSAID จะทำให้ไตเก่าเราพังนี่คือข้อที่1คือต้องเก็บฉี่ให้นานที่สุด ข้อที่2คือทำไมกับฉี่อีกหมอโรคไตจะคอยถามคุณอยู่ทุกครั้งว่าคุณมีปัสสาวะอยู่กี่ซีซีต่อวัน ทุกคนเขาฟังคุณแล้วเขาก็รอคำตอบที่จริงจากคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตวงเดือนละ1วันก็พอให้พอรู้ของจริงอย่าตอบไปเรื่อยๆค่ะบางคนก็ ตอบไปไม่คิด พอไม่คิดปุ๊บเขาก็จะไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะว่าทุกคนจะพยายามเพิ่มยาขับปัสสาวะให้ถึงจุดสูงสุด ทุกคนที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายจะกินยาขับปัสสาวะมักจะกินตัวเดียวกันหมดนะคะคือชื่อลาซิกหรือฟูโรซีไมด์เนาะเม็ดที่กินอยู่เป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดคือ500มิลลิกรัมต่อวัน ต่อเม็ด วันหนึ่งกินได้สูงสุด2เม็ดเพราะฉะนั้นถ้าเขายังเห็นคุณมีศักยภาพที่จะฉี่อยู่เพราะคุณเล่ามาว่ายังฉี่ได้เท่านี้ซีซีต่อวันเขาก็จะพยายามเพิ่มไปจนถึงจุดสูงสุด ถ้าเพิ่มไปถึงจุดสูงสุดแล้วปริมาณปัสสาวะก็ไม่เพิ่มหรือว่าก็ยังลดลงต่อเรื่อยๆเขาก็อาจจะค่อยๆลดปริมาณปัสสาวะลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตอบคำถามนี้นี่ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะคะอันนี้อันที่2นะคะเรามีทางออกของน้ำและโซเดียมอีกทางหนึ่งก็คือเหงื่อ ปกติแล้ว ทางการแพทย์เขาจะคิดเหงื่ออยู่ที่500ซีซีต่อวันซึ่งอันนี้คุณน่าจะทราบเนอะเพราะว่าถ้าเราไม่บวมเราจะให้กินน้ำเท่ากับปริมาณกำไรที่ได้บวกปัสสาวะต่อวันและบวกเหงื่อ500คราวนี้เราจะทำยังไงเราถึงจะมีเหงื่อเยอะกว่านี้ได้นะคะก็ต้องออกแรงหน่อยก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของคนไข้หลายคนนะคะถ้าคนไข้ที่อายุเยอะ เดินไม่ค่อยไหวมีโรคหัวใจอันนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยการออกกำลังกาย บางทีก็ไม่ต้องถึงกับไปฟิตเนสหรืออะไรนะคะก็แค่เดินเยอะขึ้น ไปซื้อของทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆการที่เราเพิ่มปริมาณเหงื่อได้เนี่ยก็จะเพิ่มทางออกของน้ำและโซเดียมได้อีกทางหนึ่งแล้วก็ช่วยทำให้เราแข็งแรงด้วยนะ มวลกล้ามเนื้อต่างๆการขยับตัวพวกนี้เนี่ยทำให้ลำไส้บีบตัวได้ดี แบคทีเรียดีๆในลำไส้ก็โตแล้วก็กดแบคทีเรียไม่ดีลงลดความเสี่ยงของการติดเชื้อแค่การเดินเนี่ย ไม่เอาแต่นั่งนอนกินนั่งนอนกินเนี่ยก็ช่วยไปได้หลายอย่างนะคะ คราวนี้อันสุดท้าย เครื่องมือสุดท้ายที่เราจะพยายามรีดคุณให้แห้งได้เนี่ยก็คือการล้างไต ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราล้างไตแล้วเราได้กำไรอยู่เนี่ยเพราะว่าเราใส่น้ำตาลลงไปในน้ำยาความเข้มข้นของน้ำตาลที่คุณใช้อยู่เนี่ยก็คือเลขบนนี้นะคะคือ 1.5% เด็กซ์โรสเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราหยิบถุงน้ำยามามันก็จะเขียนความเข้มข้นของน้ำตาลเอาไว้ ถ้าเราดูกราฟนี้นะคะจริงๆก็ไม่ยากนะลองทำความเข้าใจดูนะคะถ้าเราใส่ 2,000 ซีซีแช่ไว้ในท้องแล้วเราปล่อยออกเลยไม่ได้กำไรเลยได้ 2,000 เหมือนเดิมเราก็จะลงบันทึกไว้ในสมุดว่า0เนาะแต่ถ้าเราใส่ 2,000 ซีซีแช่ไว้แล้วปล่อยออกเนี่ยได้กำไร 2,200 แปลว่าเราก็จะบันทึกในสมุดว่ากำไร 200 แต่ถ้าเราใส่ 2,000 แช่ไว้แล้วปล่อยออกได้ 1,800 นะเราก็จะลงบันทึกไว้ในสมุดว่าติดลบ 200 นะคะเพราะฉะนั้นแกนตั้งเนี่ยเหนือศูนย์นี่คือกำไรต่ำกว่าศูนย์คือขาดทุนนะคะ แกนนอนนี่คือชั่วโมงที่เราแช่ไว้ถ้าเราแช่ไว้2ชั่วโมงแล้วปล่อยออกจะได้เท่าไหร่เนาะแช่4ชั่วโมงแล้วปล่อยออกจะได้เท่าไหร่แช่6ชั่วโมงแล้วปล่อยออกจะได้เท่าไหร่นะคะคราวนี้เรามาดูเส้น ที่เราใช้กันเป็นหลักนะคะคือเส้นสีบานเย็นคือน้ำยา 1.5% เด็กซ์โรสอันนี้เป็นขนาดมาตรฐานนะคะเส้นนี้เนี่ยเป็นเกิดจากงานวิจัยและบวกกับที่มีคนไข้เป็นหลักสิบเท่านั้นนะคะแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ simulate โมเดลต่างๆออกมาเลยเป็นเส้นนี้ออกมาในชีวิตคุณอาจจะไม่ได้เป็นตามเส้นนี้เป๊ะนะคะแต่เพื่อให้คุณเห็นภาพเฉยๆว่า ถ้าคุณใส่ 1.5% 2,000 ซีซีแช่ไว้ 2 ชั่วโมงแล้วปล่อยออกเนี่ยคุณอาจจะได้กำไร100แต่ถ้าคุณใส่ 4 ชั่วโมงแล้วปล่อยออกก็อาจจะได้กำไร100แต่พอคุณใส่ 6 ชั่วโมงแล้วปล่อยออกคุณอาจจะเท่าทุน พอใส่ 8 ชั่วโมงเลยไปกันใหญ่เลยติดลบ100พอใส่ 10 ชั่วโมงเลยไปกันใหญ่เลยนะคะติดลบ300เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะทำให้คุณได้กำไรเยอะที่สุดจากการล้างไตข้อแรกก็คือแช่สั้นลง ส่วนใหญ่แล้วมันก็พีคเยอะๆที่จะกำไรเยอะๆเนี่ยกำไรคือน้ำและโซเดียมนะไม่ใช่ของเสีย ออกอยู่ช่วงประมาณ 2-4 ชั่วโมงแรกแช่เนี่ยพีคสุดๆของแต่ละคนตัวเลขจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอบางคนเขาก็จะใช้วิธีให้คุณทำถี่ขึ้น เช่นบางคนเคยทำ4ถุงเขาก็อาจจะให้ทำ5ถุงหรือ6ถุงในวันนั้นเพราะว่ามันจะบีบให้แต่ละชั่วโมงเนี่ยไอ้แต่ละรอบเนี่ยสั้นลงโดยอัตโนมัติคุณก็จะได้กำไรต่อรอบเยอะขึ้นนะคะ แต่วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่คนไม่ค่อยนิยมเพราะว่ามันจะเพิ่มภาระของกับคนไข้และทำให้คล้ายๆคนไข้ก็จะทำได้ไม่ค่อยครบเท่าไหร่เพราะว่าพอมากกว่า4รอบนี้ก็จะสู้ไม่ค่อยไหว เป็นวิธีที่2ที่เขานิยมมากกว่านะคะคือการเพิ่มความเข้มข้นของน้ำตาล น้ำตาลที่เขาใส่ลงไปตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะคุณจะใช้น้ำยายี่ห้อไหนก็จะเป็นพอๆกันนะคือใช้เป็น 2.5% เด็กซ์โรสกับ 4.25% เด็กซ์โรสนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะล้างไตได้กำไรเยอะขึ้นคือการเพิ่มความเข้มข้นของน้ำตาลในน้ำยานะคะไม่ว่าคุณจะใช้ยี่ห้อใดก็ตามอยู่เนี่ยปริมาณความเข้มข้นของน้ำตาลก็จะใกล้ๆเคียงกันคือ 2.5% เด็กซ์โรสกับ 4.25% เด็กซ์โรสนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่ามันมีความต่างยังไงนะคะตัว 2.5% ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะคะ 4.25% ก็คือเส้นสีม่วงถ้าเราเป็นคนเดียวกันเนี่ยถ้าเราใช้ 1.5% ใส่ซอไป 2,000 ซีซีแล้วเราแช่ไว้สมมุติเราแช่ไว้ที่ 4 ชั่วโมงปล่อยออกก็จะได้กำไร100แต่แค่เราเปลี่ยนความเข้มข้นของน้ำยาเป็น 2.5% น้ำตาลสูงขึ้นเราก็จะได้กำไรมา 400 แค่เราเปลี่ยนความเข้มข้นให้ข้นขึ้นไปอีกให้เป็น 4.25% เราก็จะได้กำไร 1,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนรอบก็อาจจะทำเท่าเก่าแต่ว่าเพิ่มความเข้มข้นของน้ำยานะคะ ปกติแล้วเนี่ยอันนี้เป็นทางเลือกที่เราตั้งใจจะให้คุณใช้ในระยะสั้น เพราะว่าน้ำตาลมันเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณได้น้ำยากลับไปใช้ที่บ้านเป็น 1.5 3 ถุง 2.5 1 ถุงหรือว่า 4.25 1 ถุงอันนี้จริงๆแล้วเขาตั้งใจจะให้คุณใช้ชั่วคราวเขาอยากให้คุณกลับไปกินน้ำ600 ซีซีต่อวันคุมโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันทำยังไงก็ได้ให้มีฉี่เยอะที่สุดทำยังไงก็ได้ให้มีปัสสาวะทำให้มีเหงื่อมากขึ้นเพื่อคุณจะได้คุมได้และจะได้กลับมาใช้ 1.5 ล้วน ทำไมเขาถึงไม่ชอบเนาะปกติแล้วท้องเราเนี่ยไม่มีน้ำยาอยู่ในท้องนะคนทั่วไปเขาไม่มีกันค่ะแต่พอคุณใส่น้ำยาล้างไตที่เป็นน้ำตาลลงไปแค่นี้ก็ทำให้เยื่อบุช่องท้องมันมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนคนปกติ ถ้าคุณติดตามคนที่ล้างไตทางช่องท้องเป็น 10-20 ปีเนี่ยจะมีการเสื่อมลงของเยื่อบุช่องท้องพวกนี้คุยกันที่ระดับ10 ปี ไม่ได้คุยกันวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะเสื่อมแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ยิ่งถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นของน้ำตาลคือใช้น้ำตาลเยอะไออัตราการเสียของเยื่อบุช่องท้องก็จะยิ่งเร็วขึ้น ดังนั้นข้อแรกที่เขาไม่ค่อยชอบใช้ยาวๆเพราะว่าข้อนี้เลยต้องการเก็บเยื่อบุช่องท้องให้อยู่กับตัวเราได้นานค่ะจะได้ใช้วิธีนี้ได้นาน ข้อที่2เนี่ยที่เขาไม่ค่อยชอบก็คือน้ำตาลมันจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือด ปกติแล้วพอร่างกายเรามีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยถ้าคุณยังมีตับอ่อนที่ทำงานได้อยู่มันจะหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อกดระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้ขึ้น น้ำตาลก็ไม่สูงแต่อินซูลินจะดูสูงกว่าปกติในเลือดอินซูลินไม่ค่อยดีกับเส้นเลือดแดงนะหลอดเลือดหัวใจจะไม่ค่อยดีนักถ้าเรามีอินซูลินที่สูงหน่อยนะคะ ก็ทำให้เรามีโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มนะคะข้อที่3เนี่ยก็คือตัวน้ำตาลเนี่ยมันจะดูดซึมพอเข้าไปในเลือดปุ๊บร่างกายก็จะเผาเอาไปใช้เป็นพลังงาน พอคุณไม่ค่อยได้ใช้พลังงานคุณก็จะอ้วนขึ้นค่ะ จะกลายเป็นไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆไม่ใช่ไขมันในเลือดนะเป็นไขมันที่หน้าท้องต้นแขนต้นขาซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่อ้วนหรือมีไขมันสะสมเป็นลักษณะของอ้วนลงพุงเนี่ยนะอัตราป่วยและเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดก็จะสูงขึ้นอีกค่ะดังนั้นเนี่ยคนไข้ล้างไตทางช่องท้องถ้าดูในงานวิจัยจะพบว่าล้างไปเรื่อยๆถ้าไม่ได้คุมอะไรเท่าไหร่เนี่ยจะอ้วนขึ้น เพราะว่ามันได้พลังงานเยอะๆอยู่นะคะ 1.5% 2 ลิตร 1 ถุงที่คุณแช่ประมาณ6ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับข้าวประมาณ1ถ้วยหรือ1ส่วน แปลว่าวันหนึ่งที่คุณล้าง4ถุงเนี่ยคุณก็ได้ข้าวสวยเข้าไปแล้วประมาณ4ถ้วยโดยที่ไม่ต้องกินลงไป ปกตินักกำหนดอาหารเนี่ยถ้าคุณได้คุยกับเขาเนี่ยเขาจะคำนวณให้คุณเผื่อไว้แล้วว่าคุณได้พลังงานส่วนเกินจากน้ำยาล้างไตที่แช่เอาไว้ แต่ต้องคุยก่อนนะเพราะเขาจะคิดเลขให้คุณว่าคุณจะได้กินอยู่เท่าไหร่ค่ะ ถ้า 2.5% 1 ถุงก็จะเท่ากับข้าวประมาณ2ส่วนหรือ2ถ้วยนะคะถ้า 4.25% ก็เท่ากับข้าวประมาณ3ส่วนหรือ3ถ้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งคุณใช้ 1.5 3 ถุงแล้วก็ 4.25 1 ถุงเท่ากับวันหนึ่งคุณได้ พลังงานเท่ากับข้าวไป6ถ้วยอ่ะเธอไม่ต้องกินเลยเป็นการกินข้าวไปอีกทางหนึ่งเธอก็จะอ้วนขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่งก็ไม่ดีนะคะก็เลยเชิญชวนนะคะที่ เป้าหมายก็คือต้องการพยายามลดการใช้น้ำตาลในน้ำยาให้มากที่สุดนะคะ จะมีน้ำยาอยู่บางชนิดนะคะที่ จริงๆแล้วก็มีอยู่ในเมืองไทยแล้วนะขึ้นทะเบียนยาแล้วก็ขายมาหลายปีในต่างประเทศนี่น่าจะอยู่มาเป็น20ปีแล้วนะไม่ได้เป็นน้ำยาใหม่อะไรแต่เนื่องจากว่าราคาอาจจะแพงนะคะทำให้ตัวคนไข้บางคนก็อาจจะเข้าไม่ถึงน้ำยานะคะ ตัวน้ำยาเนี้ยโดยหลักการมันเนี่ยคือต้องการที่จะลดน้ำตาล ก็เลยเอาโมเลกุลของข้าวโพดเนี่ยมาทำเป็นสารตัวหนึ่งที่แทนน้ำตาลแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำยาแทน ดังนั้นเนี่ยน้ำยาตัวนี้ก็จะมีชื่อทางเคมีของมันเนี่ยนะคะว่าเป็น 7.5% ไอโคเด็กซ์ตรินนะคะน้ำยาตัวนี้เนี่ย พอใส่ลงไปเนี่ยจะมีลักษณะบางอย่างที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนน้ำยาที่ใส่น้ำตาลนะคะเราดูจากเส้นกราฟนี้ก็ได้นะคะ จะเห็นว่าน้ำยาที่ใส่น้ำตาลเนี่ยไม่ว่าคุณจะใส่ด้วยความเข้มข้นมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยพอแช่ไปหลายชั่วโมงหลายชั่วโมงเข้าเนี่ยกำไรมันจะลดลงเรื่อยๆจนถึงขาดทุน แต่น้ำยาตัวที่เป็น 7.5% ไอโคเด็กซินเนี่ยตัวน้ำยามันเนี่ยจะ มีลักษณะว่าต้องแช่ยาวยิ่งแช่นานจะยิ่งได้กำไรส่วนใหญ่คำแนะนำเนี่ยจะแช่อยู่ที่ประมาณ 10-14 ชั่วโมง เวลาแช่น้ำยาพวกนี้เนี่ย ในงานวิจัยที่ขึ้นทะเบียนยาเอาไว้เนี่ยก็คือใช้ได้1ถุงต่อวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก3ถุงเนี่ยยังไงยังไงก็ยังคงต้องเป็น 1.5% เด็กซ์โตรสคือที่คุณใช้เป็นประจำก็จะมีบ้างเหมือนกันที่คุณหมออาจจะสั่งให้ใช้2ถุงหรืออะไรแต่ว่าแสดงว่าเป็นการใช้ที่ เป็นวิจารณญาณของแพทย์และไม่ได้ขึ้นทะเบียนยาเอาไว้นะคะดังนั้นเนี่ยหลักๆถ้าโดยหลักการก็คือใช้ได้1ถุงต่อวันที่เหลือต้องเป็นอีก3ถุงต้องเป็นน้ำตาลนะคะ คราวนี้เวลาเราจะใช้ส่วนใหญ่แล้วข้อบ่งชี้ชัดเจนอันแรกก็คือใช้แทน 2.5 และ 4.25 แปลว่าถ้าคนไข้บางคนเนี่ยมีการใช้ 2.5 หรือ 4.25 เป็นประจำแล้วก็มีความประสงค์ว่ากำลังอยู่ในช่วงคุมอาหารแต่ยังไม่ค่อยดีนัก เขาก็อาจจะ ยอมที่จะเสียเงินเพื่อจะซื้อน้ำยาตัว 7.5% ไอโคเด็กซินไปใช้เอง เพื่อแทนกันเฉยๆแต่ต้องแช่นานนะ ระดับ 10-14 ชั่วโมงนะคะ กลุ่มที่2ก็จะมีคนที่ซื้อไปใช้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ต้องการเรื่องนี้ต้องการเรื่องที่มันแช่นานดี เวลาที่เขาไปต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางหรือว่าไปธุระแล้วต้องกลับมาแบบช้า เช่นออกจากบ้าน 6 โมงเช้ากลับมาทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มอันนี้ก็ปาเข้าไป 13-14 ชั่วโมงปกติเราจะแนะนำอยู่แล้วเนอะว่าถ้าแช่เกิน 8 ชั่วโมงอย่าไปแช่เลยให้แช่แค่ 200-300 เพราะว่ารอบนี้ไม่ได้ล้าง คนไข้บางคนก็จะคิดว่าไม่เป็นไรเราพอจ่ายได้เราเลือกน้ำยาที่มันแช่ยาวๆมาใช้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องมิสรอบนี้ไปไม่ต้องแบบพลาดรอบนี้ไปโดยไม่ได้ล้างนะคะก็จะมีคนที่ใช้แบบนี้อยู่นะคะแปลว่าคุณถามคุณหมอได้เพราะว่าในคนไข้กลุ่มนี้มักจะไม่บวมถ้าบวมเนี่ยจะไปอยู่กลุ่มแรกหรือถ้าบวมนิดหน่อยเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบนี้มันจะดึงได้เยอะค่ะเวลาที่คุณใส่ 7.5% ไอโคเด็กซินเนี่ยแช่ที่ 10-14 ชั่วโมงเนี่ยกำไรมันอยู่ในช่วงตั้งแต่ประมาณถุงละ 500-600 ไปจนถึงลิตรหนึ่งถึงลิตรครึ่ง ลิตรครึ่งอาจจะเยอะไปนะลิตร2ลิตร3เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรของการแช่เนี่ยจะไม่เท่ากันแต่ละคนแต่ก็จะอยู่ในช่วงที่กว้างขึ้นแต่ว่าก็จะมากกว่า 1.5 อยู่ ก็จะมีคนไข้บางคนที่ไม่บวม เช่นล้างทีไรแต่ละถุงใส่ 1.5 ก็ได้กำไร 300-400 แล้วว่าต่อถุงวันหนึ่งก็ได้กำไร 1,200 1,500 นี่เป็นเรื่องสบายๆของเขานะแล้วก็ปัสสาวะวันละ800แค่นี้รวมกันก็ 2,000 ต่อวัน คนแบบนี้ก็มักจะไม่ค่อยบวมค่ะ แต่พอไปใช้ไอ้นี้เข้าบางคนเนี่ยถ้าเกิดตัวเล็กๆบางๆแห้งๆกินไม่ค่อยได้นั่งรถเข็นหน่อยบางทีความดันเขาจะตก เพราะว่ามันจะเป็นการดึงเยอะเลยในช่วงนี้แหละที่แช่น้ำยานี้อันนี้มันจะดึงเยอะกว่าไปแต่ถ้าเป็นคนที่แข็งแรงใช้ได้เนี่ยร่างกายมันจะปรับตัวได้ หรือว่า จะไปกินเยอะขึ้นนะเขาก็จะทดแทนกันไปแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่อะไรนี้อาจจะต้องดูนิดนึงคุณหมอเขาจะเป็นคนพิจารณาให้ว่านะ คุณสามารถใช้ได้หรือเปล่าถ้าคุณสามารถใช้ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องของทางเศรษฐฐานะมากกว่าที่จะเป็นคนที่จะต้องซื้อเองนะคะ พอซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะมีคิดให้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น patient kit นะคะ ตัว patient kit อันนี้เนี่ยเป็นเอกสารชุดหนึ่งที่เขาตั้งใจจะให้คุณติดตัวไว้ จุดประสงค์อันเดียวเท่านั้นก็คือเขาต้องการให้บุคลากรทางการแพทย์คนอื่น รับทราบว่าคุณเนี่ยใช้น้ำยา 7.5% ไอโคเด็กซินเป็นบางครั้ง วิธีการระบุตัวตนของเขาก็มีหลายแบบนะคะ ตั้งแต่ อันที่หนึ่งเนาะ ก็จะเป็นล็อกเก็ตเนาะ ตัวล็อกเก็ตอันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นสร้อยห้อยคอไว้ ตัว สร้อยเนี่ยพอเปิดมาอ่านก็จะมีเขียนว่าคำเตือนเนาะ ว่าเวลาที่คนไข้จะถูกเจาะน้ำตาลโดยเครื่องเจาะปลายนิ้วต้องระมัดระวัง ให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ glucosesafety.com นะคะ อันนี้เนี่ยข้อที่2ของมันเนี่ยก็คือ นอกจากตัวล็อกเก็ตอันนี้เนี่ยก็คือตัวบัตรเขาก็จะมีบัตรนี้เหมือนกันนะ เขียนเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้จะอยู่ในกระเป๋าเก็บในกระเป๋าเงินได้ บางครั้งที่เรา หมดสติตามที่ต่างๆญาติเยิดไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตามหาบัตรประชาชนเปิดมาก็จะเห็นอันนี้เขียนคำเตือนว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยถ้าเวลาเจาะน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องเจาะน้ำตาลเนี่ยอาจจะต้องระวังค่ะ ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็มีเอกสารที่เป็นจดหมาย เตรียมไว้ให้เลย เพื่อให้คุณแจ้งบุคลากรทางการแพทย์ตั้งแต่ระดับแพทย์ไปจนถึงเภสัชเพื่อให้เขารู้ว่าคุณใช้ไอโคเด็กซินอยู่เป็นบางครั้งค่ะ ลดความเสี่ยงของการที่จะไม่รู้นะคะก็เลยทำสติกเกอร์มาให้ด้วย สติกเกอร์นี้จะแปะหน้าแฟ้มคนไข้เลยว่าคนไข้คนนี้เนี่ยใช้ไอโคเด็กซินเป็นบางครั้งอยู่ เวลาเจาะน้ำตาลในเลือดที่เป็นการเจาะโดยเครื่องเจาะน้ำตาล ต้องระวังค่ะ ทำไมถึงต้องเตือนขนาดนี้นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าตัว น้ำยาล้างไตที่เป็น 7.5% ไอโคเด็กซินพอดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดเราเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำตาลอีกตัวหนึ่งนะชื่อมอลโตส เป็นน้ำตาลที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในเลือดเรานะก็มีกลูโคสปกติน้ำตาลในเลือดเราปกติเป็นกลูโคสนะคะ พอคุณเจาะน้ำตาลในเลือดมันมีวิธีเจาะหลักๆอยู่2แบบแบบแรกคือเจาะจากเส้นเลือดพอเจาะปุ๊บก็จะได้น้ำได้เลือดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะใส่หลอดทดลองเนี่ยไปส่งห้องแลบ ถ้าตรวจด้วยเครื่องใหญ่ๆในห้องแลบเนี่ยจะตรวจไม่ผิดจะแยกออกว่าอันนี้คือกลูโคสอันนี้คือมอลโตสก็จะอ่านกลูโคสมาอย่างเดียวค่ะ แต่เครื่องเจาะน้ำตาลที่เจาะปลายนิ้วเนี่ยถ้าคุณเป็นคนไข้หรือญาติก็อาจจะเคยเห็นนะคะที่เอาเข็มเล็กๆเจาะแล้วก็เอากระดาษอันนึงมาแตะแตะเสร็จปุ๊บก็เสียบกับเครื่องเล็กๆและอ่านเลย เครื่องเจาะน้ำตาลบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยมันจะแยกไม่ออกว่าอันนี้เป็นกลูโคสหรือเป็นมอลโตสมันจะอ่านรวมกันหมดเป็นกลูโคสทำให้คนไข้หลายคนเนี่ยจะถูกอ่านว่าน้ำตาลสูง ถ้าคุณตื่นดีพูดได้เราก็ไม่ค่อยกลัวนะกลัวคุณตื่นไม่ดีพูดไม่ได้เนี่ยนะญาติไม่มีไปที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยมันจะยุ่งเลยเพราะว่า พอตรวจน้ำตาลแล้วมันสูงเช่นได้ 400-500 อย่างเงี้ยเขาจะฉีดอินซูลินให้เพื่อลดระดับน้ำตาลลงค่ะ จริงๆน้ำตาลในเลือดคุณไม่สูง คนไข้ก็เลยมีโอกาสเสียชีวิตจากภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ค่ะ เขาเลยต้องหาวิธีที่เราจะ identify หรือระบุตัวตนว่าตัวตนเราเนี่ยใช้ไอโคเด็กซินเป็นบางครั้งนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นอื่น เช่นผลเลือดบางตัว เช่นอะไมเลส ซึ่งเป็นการวินิจฉัยโรคตับอ่อนอักเสบก็อาจจะมีค่าผิดปกติได้ เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เลยจำเป็นต้องรู้ว่าคนไข้คนนี้ใช้ 7.5% ไอโคเด็กซินเป็นบางครั้งนะคะ ก็ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องรวมๆนะจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ที่ต้องใช้ 2.5 หรือ 4.25 เป็นประจำเนี่ยใน 900 กว่าคนของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ100 กว่าคน ไม่ได้เป็นทุกคน ขณะนี้ใครกำลังใช้อยู่ก็อยากจะแจ้งให้ทราบว่าจุดประสงค์เราต้องการให้คุณใช้ช่วงสั้นๆ เพื่อให้คุณยุบ เสร็จแล้วก็กลับไปคุมอาหาร ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องมาว่ากันอีกที ตัวทั้งหมดนี้เนี่ย 7.5% ไอโคเด็กซินเนี่ยเป็นตัวมาเสริมในบางคนที่จำเป็นจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่คุมอะไรเลยก็อาจจะจำเป็นนะแต่ถ้าเรารู้จักคุมน้ำและโซเดียมให้เป็นเราก็อาจจะไม่ถึงจุดที่ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ที่อาจจะต้องจ่ายตังค์เองนะคะ โอเค